นี่ยามสิได้เงินอยู่พี้เด้อ
อยู่จังหวัดอะไรนะคะ นครนายกของแท้เหรอ อืม นครพนมกับท่องเที่ยวเด้ นครพนมก็ท่องเที่ยว เหรอ
เออนครนายกมัน ไปดังเรื่องอะไรอ่ะ
หลวงพ่อปากแดง
ไม่เราไม่ได้อยู่โซนนู้นนะบางทีดังมากแต่เราไม่รู้เด้
โอ่งเหรอ
ไม่ หลวงพ่อ
เอาโอ่งมาจากไหน
โอ่งราชบุรี
โอ่งราชบุรี
เอาบ่
ก็ไปมาละเด้
เอออยู่ไสล่ะมะยงชิดไป มะยงชิดมันอยู่ปากชมไม่ใช่เหรอปากช่องไม่ใช่เหรออยู่ไอ้นี่โคราชเห็นห้อยขายตองแตงตองแตง อืม
มันจะตีกันเด้อ
สิตีกันตั้งแต่มื้อคืนแล้ว
แค่กินสองคนก็ตีกัน
บ่ สิตีกันตั้งแต่มื้อคืนแล้ว
ลองมาแล้วค่ะ
นั่น
อ้าว
เออโทษเราเลย
ว่าแล้ว
อีกแล้ว อิหยังวะ
หนูว่าแล้ว เมื่อคืนนี้ก็โตมีใครใครฟัง จังไหนมื้อนี้เราก็อยู่บ้านเราแล้วพี่เจจัดการเลย
เออ เอา เฮ็ดไป
เอ้าพี่ครับสั่งเป็นชุดเหรอ อันนี้คือชุดหนึ่งเหรอหรือถ้วยหนึ่ง
สวัสดีครับ
มันหนึ่งแถมหนึ่ง
แต่เขาให้ถ้วยหนึ่งก่อนหรือกินหมดแล้ว
มาทานหมูกะทะนะครับ
โอ้แค่นั้นเอง
เออ ไม่ปังแล้ว
แล้วฟังมาลืมเลยแล้วได้กดให้
โบ บ่ต้องกด บ่ต้องกด
เอา มาปัง
โอ้ มาแล้ว <coughs> ไม่ต้องกดมาก็มาแล้ว
เราจะขอบคุณกับมหาวาบุรีนะ
ส สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อืม
พี่ พี่นพพร มากินหมูกระทะกันครับ สวัสดีครับคุณโตโต้
กินกินแล้วน้องเกมสุกยัง
มันสุกแล้วกินเลย
กินเลยบ่เป็นหยังดอก ชอบเจียมๆเหรอ เอาเตาออกเวลาเทใส่ทานไปเลย
มาหมูกระทะครับ ครับ
อืม
อุ้ย ดูสิ
ฮะ <chuckles>
อุ้ย ดาราเขามี เอฟ ซี ขอบคุณอ่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เออดีแล้ว
ได้รางวัลเหรอ
ขอบคุณ Super Thanks นะครับที่เข้ามาให้นะครับ ขอบคุณครับ
อือหื
Super Chat ครับ
อ
ขอบคุณครับ
ดูตัวอย่างไว้นะครับ
ขอน้ำจิ้มนะ
อื้อฮือ แซ่บบ่ แซ่บครับ
อืม ก็อยู่อุดรเหมือนหนูนะ แต่น้องพูดไทยแข็งแข็งน้องพูดไทยไม่แข็งเหมือนน้อง
อันนี้เด็กพูดอะไรไม่เถือก
อ้าว ก็อยู่ อยู่นู่นตั้ง สอง ปี
หืม แต่อยู่กับไม่แต่คนภาคอีสาน
อืม
ไม่ สำเนียงมันได้มากกว่า
เหนียว
มาครับ มาทานด้วยกันครับคุณ
ยังไงก็เหมือนท่านรองยังไงไปก็ได้ทุกสำเนียง เอาเอา
อะไรวะ
เอา
ใครได้ผู้สาวปะ ได้ด้วยสำเนียงคือได้อย่าง
หลายภาษาหรือหลายคน
เออได้
หลายหลายภาษาหลายภาษา
แบบตีกันเอง
โอ้ ตายแล้ว
แบบตีกันเอง
ผมโดนใส่ร้ายครับทุกคน
ถ้าลองชอบกิน อันนี้น้ำมีคนเปิดแล้วเหรอ อ๋อพี่ติ้งใช่ไหม อยู่มันมีรอย ว่าจะเค็ม
ปลาแซลมอน ปลาแซลมอน
อุ้ยแซลมอน
ใช่หนูเอามาให้
ขอบคุณครับ
โทรไปดูแล้วมันไม่มีขาย
อะไร
โซจู
เออพอไปเบิ่งแล้ว
อยู่ที่ร้านไม่มี
ร้านมันบอเปิดเพราะมันบอเปิด
ข้อยไปซื้อข้อยสิกิน
มันไม่มีมันหมด
มันหมดไม่ใช่มันไม่มีขายที่นี่มันหมด
ก็ขี่ ขี่ไปซื้อ
นั่นไงชอบเกียมน่ะทางนู้นน่ะนะขนาดสามคนยังที่หัวทับน่ะ
เขายอมยอมกินเนาะ
เป็นเป็นคนแบบไฟแรงนะตรงนี้นะ
นะ
มันจะเข้าตัวนะพี่ชัย
ยืนซื้อหน้าบ่
ระวังนะระวังนะ
อืม
ยืนซื้อหน้าบ่
อยู่เฉย
หนูว่า
ๆเออ
คุณเจมนี่วันศุกร์นี้ต้องกลับบ้านเหรอครับ
เออ
เออ
<laughs>
เออ
อืม
อยู่เฉยๆไม่เจ็บตัว
นิ่ง ๆ เอาไว้ นิ่งเอาไว้
นิ่งเอาไว้
เดี๋ยวสิมีคนมาพักบ้านพักเพิ่มเดี๋ยวหน่อยหาห้องบ่ได้อีกละ
อืม
อืม
ฮะ
อ้าว มันไม่มี มันต้องไปเคลียร์เรื่องบ้านพักนะ
เรียนบ้านพักเหรอครับ
เออ อยู่เฉย ๆ ได้ออกจากบ้าน อย่างงี้นะ
บ่ได้มีห้องว่างให้เดะนี่
อืม เออ
ไม่ ห้องพักนะจะไปอยู่นะอยู่ได้นะท่านรองจะจองกักกักไว้แล้วอีกห้องหนึ่ง
เออก็จะให้มันนักหนามันเจ๊กว่าเจ๊ง
เอาเงินใส่มาซื้อ
น้องเกมกินไหม ดื่มไหม
ไม่ดื่ม
อย่าเรื่องอย่าว่าเรื่องจริงนะ
เออ
เจมกินเนี่ย จะกินอะไรล่ะเจมเจมเอ้ยมันเมื่อย
เออ อย่าไปหากินเด้อ
อืมมันบดี
ตอนตะกี้นะ
มาครับ <chuckles> มาครับทุกคน
ตอนน้องมาครั้งแรกนะกินกินต้องกิน
มึงกินตัวนี้
สรุปตอนนี้คือห้าม ไม่กินหลายๆ
งามเลย
มันเท่า
จิมมี่เงินมันสิซอด
มามาสองสามปีกัน เจ็ดมาที่สอง ผมไม่ไปติดต่อ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ
เอา
สำหรับ สามสิบ ดวงตานะครับ
เออเออ คุณนะเป็นสวัสดีขอบคุณแล้วนะ
ที่เข้ามา ขอบคุณๆดารา
ดาราค่ะ
ดาราหน้ากล้อง อืม ครับ
หลังเบคอน
อื้อฮือ
เยอะ
อุ้ยสามสิบเลยเหรออุ้ยฉันอยากไลน์อะไรหรอกจะเป็น
เอาท่านลองพี่โต้ปลาแซลมอน
เขามากิน
เออให้เพื่อนกินเนาะ อืมคนกดหัวใจด้วยอุ้ย
สวัสดีครับคุณชมพู่ ชมพู่สายแดน
มัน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 เนียนเนาะมันไม่นะ
เป็นไงยังชมพู่เราหรือเปล่า
ไม่ใช่
ใช่ใช่ไหม
เอาไม่ไม่
ดูก่อน
เออ
ชมพู่อะไรนะชื่อชื่อจริงชื่ออะไรนะ
ไม่ตัดไม่ไม่
สี่
ลลิตา
จำชื่อไม่ได้ชื่อเพราะมาก
ปะมุ
สี่หมดนะดาวไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่นะ
พี่มาให้นะพี่ดำนี่ใครดำ
สวัสดีนะครับคุณชมพู่สายแดน มาทานหมูกระทะด้วยกันครับ ทานหมูกระทะเหรอครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เราทำไมไม่เปิดตัวตรงนี้ให้มันหันมาอย่างนี้
เอา น่าจะหันไม่สุด
เปลี่ยนไหม เนี่ยลองหันให้มันพัดไปหาพัดลม
เออ หันมานี่ล่ะ
ไม่รู้เด้อไม่รู้เด้อ
ศูนย์รวมปะ
อืม
นี่ทำไมวันนี้เขาสึกรอบด้านอย่างเลยเขามีอะไรเก็บกด ทำอะไรเขาเขาทำอะไรใส่ไว้หรือเปล่าคุณโก้
เออเดี๋ยวกลัวเปียกคุณนอนนา
เหตุการณ์ต้อง
เออฮะ
คุณนอนนาเด้อ
ชุด
ได้ไหมน้องเนม
ฝากทุกคนกดไลค์ด้วยนะครับทุกคน
ร้านนี้
มุม มุมบนขวามือ
ถ้าบ่ได้กับบ่มีของกินแล้ว
ร้านนี้น่าจะอร่อยสุด
อืม พี่กับเจ๊ให้กินแล้วล่ะ
เขาชอบกินจิ้มจุ่มเขาบอกนะ
โอ้จิ้มจุ่มต้องร้านนั้นเลย
เนี่ย
ร้านหมูสด
คะแนนมา
น้องอายอยู่นู่น มันบอก
เขามาแล้วเหรอ
ยังไม่มาฉันบอกว่ามันจะไปกิน
โอ้หนูว่าน่าจะพักกันแล้วล่ะ
มันเมื่อย
เหนื่อยเหนื่อย
เริ่มแรกผมว่าจะนอนเลย
ไม่สบายด้วย
ก็เลยบอกกิน
จิมมี่อยู่เข้าเลย
หิวข้าว
หิวเหมือนกัน
หิวตั้งแต่พักซ้อมแล้ว
แต่ว่าง่วงนอน
ตอนแรกว่าติดอันหาทางกินมาตองกูนะมันจะมาฮอด
เออ
ไม่ใส่วุ้นเส้นด้วยนะคะ
นะ
แม็กกี้ขับรถเร็วเร็ว แล่นตามฟ้ามาเลย
เนี่ย
เออ
รถตู้เหรอ
ใช่
อุ้ยแต่นี่อือหือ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 
บอแมน พอเปล่าบอ
งั้นบอกเอ้าพอ
อะไร
เรียนกันเหรอ
ไม่ได้เอารถไปบอก
เอาละเออ มีแต่
ที่
นี่ทำไมตังยังไง
ลองบ่
ไม่ลองก็เอารถไป
เอาแปลว่ามันขี่คนเดียว
แต่
ก็ขี่กับอูกับเมย์ เห็นอยู่ เห็นเขาลง ลงซื้อของอยู่ตรงไอ้ ไอ้ในหนองหญ้านะ
เซเว่นเหรอ
อืม
โหดมาก
มันเปล่า เปล่า
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคน
สรุปแล้วนะ พอมาถึงบ้าน
ซุปเปอร์ซิ่งเหรอ
รถตู้แล้วรถรถ
<laughs>
ขอบคุณคุณครูคุณโตโต้มากนะครับ
รถตู้ของคุณพลักหรือว่ารถตู้พี่
ขอบคุณคุณโตโต้มากที่
เราต้องไปที่
ให้กำลังใจ Super Chat มานะครับ
ด้วย ด้วยจ้า
ขอบคุณมากครับ
อันนี้คือคนใหม่แล้วนะ ฝึกมาใหม่แล้ว train มาใหม่แล้ว
ขึ้นมาหรือเปล่า
อืม
เทรนนิ่งมาหรือเปล่า
อืม training มาแล้วเลย
มาทานหมูกระทะด้วยกันนะครับทุกคน เดี๋ยวจะกลับด้านหมูกระทะให้ดู
เมื่อยน้ำดังเว้ย
โอ้บ่ได้เลย โอ้ กลับไม่ได้
ทำไม
อะไร
ถ่ายแค่นี้
บัว
ตักให้
เนี่ยครับ เอาเลย นี่ ดูซิดูซิทุกคน บ่แม่นหรอก
อ่ะ
มันกลับด้านได้มันอันนี้ได้ไง
มันกลับได้
ไม่ความหมายคือเราก็ปล่อยไปไงเราก็นั่งกินแบบชิวๆกันเนี่ย
อุ้ยแต่คนเยอะนะเออ
ฝั่งนู้นกินเส้นไหมครับ
กินดิ
เออไปให้ครบเออไปให้สั่งว่าตรงนี้
เออเอาไว้หาร้านของโอ้ เอาไป
ผมไม่ไปกินเส้นตรงนี้นะ
บอก
เพราะเราไม่กินเส้นไทย
ตัวเองด้วย
อุ้ย ไม่แบบเนี้ย มันจะเหมือนพี่เชฟไง เหมือนพี่เชฟที่ทำกับข้าวอ่ะ ปึ๊บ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 
อ้าวอร่อยมาก
มันจะ มันจะ มันจะหักเหหรือเปล่า
ไม่หัก จะจะทำให้ทุกคนหิวข้าว
อืม
ดูครับมามา มากินหมูกระทะ สดใส
ที่ไปนครพนมอร่อยสุดก็คือ มาม่า
เออ
เซเว่น
มาม่าใช่ไหม
อื้อหืออร่อยอร่อยครับทุกคน
เดี๋ยวลองโป๊กก่อน
ทานหมูโชว์หน่อยโอ้โห
ควรเท่าไหร่
หาหมูก่อนนะ
ต้องขอผู้ชายคนนี้แหละ
น่าจะเป็นอย่างนั้นน่ะ คลิปนี้น่าจะเข้า
ตอนนี้น่าน่าจะห้าเหรียญแล้วมั้ง น่าจะห้านะ
ห้าดิ
เอาได้ตังค์แล้วเหรอ
เอาเงินไหม
ยัง
อื
อ่าเดี๋ยวแหละใจโห
ม
ได้แล้วมันสะสมแล้วเน่ะ อันนั้นคือเงินนะน่ะ
เออก็เงิน
แต่มันยังไม่สามารถที่จะ
ถอนมาได้
ถอนไปได้เพราะว่า
เอาตอนที่เรามาเห็นไอ้หัวหน้าหนูไหม
เห็นนั่งอยู่
เอาเหรอ
นั่งอยู่กับครอบครัว
แฟนแกปิดกี่วันเนี่ย
เดือนหนึ่ง
มันอยู่หลังสบายกว่า นครนายกปิดกี่วัน นครนายกปิดเทอมกี่วัน
ก็เดือนหนึ่งเหรอ อืม คล้ายๆกันแหละ
หือ
เฮ้ยเนาะ
คนละทีบอ๋อถ่ายยัง
พา พาเป็นเดือนหนึ่งหก
จะจมเลยนะเหตุการณ์น่ะ
พี่เสร็จแล้ว
มีงานให้เฮ็ด
พันร้องบ่แข็งเลย
มีงานให้เฮ็ดมันดีกว่าบ่มีนั่นตั่ว
ผมว่า มีเงินเดือนให้ได้รับดีกว่ามีงานให้ทำ
ถูกต้อง
<laughs> ผมว่านะครับท่านผอน้องเขาก็ทำงานมาเต็มที่แล้วผมว่า
เอาหนึ่ง
หยุดให้น้องเขา
จัดการกันเถอะ ก๊อฟ
นะ
บ้างนะครับเป็นรางวัล
พี่จัดการทางอ้อมกันเถอะ
เออจากการทางอ้อมเลยเหรอ
แล้วก็เราก็จะประหยัดไฟด้วยนะครับผอ
นี่ครับจัดการทางอ้อมครับ
เออ
เอากุ้งมาให้กินครับ
โอ้โหสุดยอดเลย
ไม่กลัวครับมียาแก้แพ้อยู่
โอ้โห
บอกเลย ยัง
ประหยัดกินยาหลายอยู่โรงพยาบาล
ประหยัดกินยาบอ
ไอ้ไปโรงพยาบาลอะไรกี้
ถนนยังให้ลุงหมดอยู่ไหมคะ ซื้อโคเลดอมา
ดูคอริดอร์
ไปก่อนนะครับหิวข้าว
คอริดอร์
ได้เลยครับได้เลยครับ
ตอนลองลองเหี่ยวอัน
คอริดอร์
เป็นอันนั้นอะลองเหี่ยวพูดตอนนั้นอะ
อ่า
พี่วิ่งไปเอายาดม
เขาก็ให้เขาโรงพยาบาลเด้แต่ว่าเขาก็ให้กลับบ้าน
เออ
ขอบคุณนะครับขอบคุณที่เข้า
ให้เข้าน้ำเกลือจนดึกอะเขาก็กลับบ้าน
เออก็ส่ำนั้นแหละเนาะอาการดีขึ้นความดันความหยังดีขึ้นก็
สามสิบนาทีไปเก็บงาน
เมือหั้นแหล้ว
โอเคเขาขี้เกียจบึ่ง
เอาเก็บงานเก็บงาน
สังเกตอาการแล้วกลับบ้านอะไร
เขาอยู่กับเป็นภาระ
เออเชื้อโรคมันเยอะเขาก็บ่อยากให้อยู่แหละ
บอกไปมีการบึ่ง บางคน
แต่ถ้าแกได้นอนก็รู้อยู่ว่าใครจะเฝ้า
โอ้ก็บ่มีผู้ใดเฝ้าเนาะ
ร้องตรงแล้วไปนอน
จ้า
อืมเตรียมมากดำปื้อ
อืม
อืม
กรอบนอกดิบใน
นั่นฝั่งนู้นฝั่งนู้นชอบไม่ไหม้
กรอบนอกดิบในหรือเปล่า น่าจะ
อุ๊ย
เริ่มวิญญาณเริ่มมาแล้วหน่อยนึง
สามชั้นเนี่ย
เป็นไงกลับมามุกนี้แหละวิญญาณเริ่มมา
สามชั้นก็เราก็สั่งเนื้อไม่สั่งสามชั้นล้วนน่ะ
อ่า ใช่ตอนนั้นให้ติ๊กติ๊กกินนั่นไง
อะกลับได้ก่อน
พี่ดิ้งเขาก็ชอบกินสามชั้น
ยาก
ก็ไงอันนี้ไหมอะ
กินไรผมด้วยกันไปออกกำลังกายผม นั่น
ออกกันอย่างคืออยากเราความว่าล่ะ
นั่น
ครับกลับมาแล้ว
ป่านนั้นยังว่าห่างเมียอยู่ยังหนีเมีย
นะไปไหน
เอาละโค้งมุกนี้กลับคืนมาแล้วจ้า
ขนาด เมียน่ะบริจาคสามสัตว์ให้เบิดป่านนั้น
เอาเลย
ไอ้ดี
พี่โตกินกุ้งเร็ว ก่อนท้องต้มจะย่างกิน
ต้องกิน
กินคือเก่าหั้นแหละ
ต้องกินเอง
ตัวแฟนว่ากันได้
กุ้งอบวุ้นเส้นนะเนี่ยอุ้ย เหมือนกันเออวันนี้กุ้งตัวแบบ
เอฟเอฟไหม
นะเดี๋ยวเสียสละให้ก็ได้อันนี้
เคยเห็นในหนัง ในหนังมันเคยเห็นอะไรเอ้ยในหนังแต่ในโทรทัศน์เนาะเขาเห็นอะไร
อุ๊ยๆๆๆๆ
เขาเขากดตรงอะไรหรือเปล่าวะ
ลองดู
ที่เขาที่เขาแกะเปลือกกุ้งเหรอ
เย็บแย่งกันเลยกันหมด
ลองดู
องครักษ์อ๋อ
ทำไม มันห่วง
My Life
แม่
บครับครับสวัสดีครับบ่าวแอ้
เออ
บ่าวแอ้คนโก้สวัสดีครับ
อุ้ยอุ้ย
นึกว่า
ที่เสียบเลยอุ้ยเลือกข้าวมา
นึกว่านึกว่าเกาหลีคือนี่
เฮ้ยอีบอีบอีบนะอีบนะเป็นโต้งอีบนะ
หมูทะครับหมูทะ
มีแอดมินอ่านให้ความบ่พี่โตอ่านให้ความบ่
อะไรนะ
ฮะ
พี่ว่าอะไร
ที่เป็นแอดมินให้ลองโต
เออแอดเมิร์ดละ แอดมิด
นะจะเอาตัวท่านก่อน
ผู้จัดการ ที่จริงเขานี่เป็นดาราแต่ว่าตอนนี้คือ ดาราก็คือแบบว่าตกกระป๋องนิดหน่อย
ตุยแล้ว
ความนิยมลด ตอนนี้ดาราตกกระป๋องแล้ว
อื้อฮือ
ดาราตกกระป๋องจริงๆอ่ะ
ทิ้งเถอะทิ้งเถอะนะ
โอ้ตัวไหน
อืม
อ่า โอ้โหเอาแบบไม่ไหม้
อืมไม่ไม่
ไม่ ลงไปเองไม่
ผมคิดว่าพี่อิ่มแล้ว
เสียงอะไร
ฝนเหรอ
เสียงพัดลมหรือเสียงบน
โอ้โหผมบ่แม่น
พัดลม วันนี้วันนี้ใช้เครื่องได้ไหม
อืม
วันนี้ใช้เครื่องยก
โอ้หนูปิดเสียงโทรศัพท์หนูเลยไม่ได้ยินหนูปิดตอนเข้าห้องประชุม
เหมือนการปิดตอนเข้าห้องประชุม แต่ว่าเราถือโทรศัพท์
อยู่บ้าง
ไม่ไม่ยกดีกว่าวันนี้เมื่อย
เสียง
เหมือนเสียงฝน
เออมั้ง
อืมแต่มันไม่ใช่เหรอใช่ไหม
ฝนไล่มา
มาเหนือไปไหนใช่ไหมหรือพระซอง พระซองเก็บ
โอ้โห
วันนี้เหรอ ลมแรง
พระซอง
หนุ่มน้ำจิ้มไปไหนแล้วอ่ะ
ๆหมดแล้วค่ะ
วันนี้นะครับทุกคนฝนตกลูกเห็บตกด้วย
เดี๋ยวไปดูครับ ขอน้ำจิ้มหน่อยครับ
แต่ถ่ายไม่ทัน
น้ำจิ้ม เขาพูดเงียบไปสองคนไปกินไป
เอาหลงมาแล้วเอาตายแล้ว
เพื่อนตั้งใจเนี่ยตั้งใจกินตั้งใจกิน
ตั้งอกตั้งใจ แล้วชวนเกมนะว่าเกมกินข้าวได้ยังไปกินหมูกระทะมันไปของเรานะ แสดงว่ามันหิว จะไปเกม ไม่แต่ไม่ไม่ได้ปฏิเสธเลย ไปของเรานะ ขอบคุณครับ
กินน้ำผัก
กิน
เยอะแยะปลากระป๋องที่เราไม่เคยกิน
นะกินลงไป
ไปไปรักพักอยู่
เขาขออีกไม่ได้เหรอ
สั่งสั่งไม่ต้องขอจ้ะสั่ง
ก็เนื้อเยอะอยู่ผักหมดกินเนื้อครับ
น้ำหมดเอาน้ำมาหน่อย น้ำหมด
เมียมาจากไหน
โอ้มาแล้วมาแล้ว
พี่พี่ตอนขอน้ำซุปหน่อยเหลือเยอะไหม
เพิ่งเบิดบอก
ใช่ครับหมด
กลับไปนี่มันอาบน้ำ
คุณนะ
เจ้าสิไปเฮ็ดหยัง
เออ
นะ
อาบน้ำเฮ็ดหยังบ่นอน
นอนไม่ได้อาบน้ำที่นอนบรรยากาศมันได้
ทำแล้วก็ตีกัน
นี่ดินกระจอบข้างนอก
อืม
จับแล้วนะ
แป้งเดียวคือ ก็มันสีขาวเนี่ยมันหนักแค่แบบแรกมัน
เอามันนอนกับพี่ติ้งทุกวันไหมนี่เดี๋ยวนี้ นอนกับย่าบ่ กับย่าบ่
บ่ได้นอนนาน นานๆก็นอนได้
ไม่น่าล่ะถึงบอกว่าต้องวาง
เป็นติดเป็นติดติดสูตรติดยาวะ
เออก็ด่ามองมา
อืม น้องเกมแล้วน้องเกมจบหรือยังโทเรียบร้อยยัง แล้วต้องไปไหม ไปทุกอาทิตย์เหรอ ฮะ ทำไงทีนี้ กลับไป สัปดาห์ที่ยังก่อนน้องหูหนวกแล้วบอก
ที่ปิด
ไปสัปดาห์ที่ present
อือ
อุ้ย
หู ไปเหมือนกันเลย <chuckles>
ไข่หูดับ ไปเลี้ยงข้าวอาจารย์เหรอ ไปเลี้ยงข้าวอาจารย์
แต่ว่าสัปดาห์หนึ่งไม่ present ก็ให้เพื่อน present สอน
เออเขาคือเกี่ยว
อืม
มูน่ะทำไมไม่มาโรงเรียน ค่ะ
หมู่คุณฮอดบอก
ยังไม่จบอีกเหรอ
อีกวิชาเดียว วิชานี้สอบ อาทิตย์นี้แล้วก็อีกวิชานึงจบ เห็นวิทยานิพนธ์มาเนี่ย
ตอนนี้ค่ะ
นะ
เห็นหมู่กำลังเรียนล่ะ อยากกลัวเขาเขาก็เรียนเนาะ
พี่โต้ถ้าพี่โต้ไปพร้อมน้องนี่จบแล้วนี่
โอ้
ที่อาวุธที่เรียนที่เรียนประจำตอนนี้ฮะ
เอาไปจำ
นะ
ไปจำนำ
อืม
ใส่เงินจากบาทหึ
ใช้เงินมาจากไหน
อืม
เมื่อยก็เมื่อย
<laughs> ที่เอาไปจำอยู่
คันคิดฮอดว่าเรียนแล้วเรื่อย เมื่อย เมื่อยท่า
เออ เป็นบุญจากวันอันจบไปแล้ว
แต่ยังว่า เป็นอะไรที่แบบว่าแล้วเราเลิกเรียนเราไม่ได้เรียนมาแล้วแล้วเรามาเรียนน่ะมันอู้ ขี้ค้านมากเลย
ใช่ ถ้ามันแบบว่าเรียนต่อเนื่องไปเลยเนี่ย
ได้หยุดไปแล้วอ่ะ
เออ มันอันนี้อยู่
เนี่ยแต่มันรีบเรียนแล้วก่อนที่จะหยิบเรียน
อืม
บอกว่าเว้นไว้สักหน่อย
แม่ อาบะนี่ เฮ้ยไม่เอาด็อกเตอร์เลยอ่ะอาที่บ้าน
เออ ก็สิได้เรียนนั่นแหล้ว
อุ้ยมันเป็นวงศักดิ์ศรีนะเนี่ย
โอ้
แต่ว่าถ้าเราเรียนเก่งเราต้องหุ่นดีด้วยนะอาจารย์บอก
ฮะ
อืม
บอกหนูไปออกกำลังกายมันจะได้แบบมีเสน่ห์
บอกดูไปออกกำลังกาย
เกี่ยวอย่างวะ
อันนี้นี่เหมือนกระทบยังไงไม่รู้เนาะ
แกบอกว่า เออเรียนเก่งแล้วเรียนสูงแล้วแต่ว่าอ้วน
<chuckles>
เหมือนกับว่าด่าทางอ้อมนะ
ท้องท้อง
เออ
ท้องมีน้อง <laughs> มีน้อง
มันมันพอดีเพื่อนมันรู้ตอนนี้ไง
แล้วจิมมี่จะรู้สึกตอนที่นั่นนี่แล้วเขาเอาไป แต่เขาก็รู้ตัวเขาอยู่ว่าเขาอ้วนแต่ว่าเขาก็พยายามอยู่
ถ้าอายุเกิน
เราไม่ได้ปล่อยขนาดนั้นไหม
ถ้าอายุเกินไปประมาณหลักสี่แล้วนะ ก็จะเอาคืนยาก
นะ หนูไม่ได้ปล่อยนะหนูก็ออกกำลังกายอยู่ วันไหนที่รู้สึกว่าตัวเองเออไม่ได้ละ
ออกกำลังกายแล้วจะทำอะไร
มาออกกำลังกายสามสิบนาทีอะ
นี่เนี่ย
วิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็ทำท่าตามนั้นอะ
อ๋อ
ปวดตัวหมดเลยแล้วก็เซาไปเลย
ไปเต้นแอโรบิกก็ได้
หิวเข่าก็เลยเซา <laughs> น้องก็เต้นแอโรบิกกันแหละก็ทำเหมือนเต้นแอโรบิกอะ
ว่าจะขึ้นสักประมาณ สามสิบ นาที
แล้วก็โยคะก็ได้นะ
แล้วก็จะลงแหละ
วางเถอะ
แป๊บหนึ่ง
แล้วน้องก็สลับทำโยคะบ้างสามสิบนาทีแต่แกบอกว่าหนูต้องวิ่งอ่ะวิ่งให้มันได้วันละสี่กิโลไม่ต้องวิ่งเอาให้หอบนะแต่วิ่งห้ามหยุด
วิ่งเหยาะๆก็ได้สิบกิโล
อืม สี่สี่วันละ
อ๋อวันนี้เกิดได้ยินแบบสิบ
จะกินไหมกุ้ง
สี่กิโลแกบอก
ไม่กิน
ไม่ต้องกินหรอก
ไม่กิน ไม่กิน
จะกินแทน
กินเลย กินเลย แต่ถ้ากุ้งดิบอะกิน
มันต้องไปวิ่งในที่คนเยอะ
มีแรงบันดาลใจเนาะ
ๆมีแรงบันดาลใจในการวิ่ง
ไปจอบใครหรือเปล่า
นะ
เออ
ไปเล่
อืม
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ไปเล่
เออ
ข่อยว่าแล้วข่อยว่าแล้ว
แลนไลท์แลนไลท์ อืม
เออ แล้วมัน มันจะช่วยอะไรเนาะ ใช่ไหม
ใช่ไหม
เออ
อ้าว
เจ้าของเกิดมาจ่อยแล้วก็มาบอกให้ผู้นั้นผู้นี้เนาะ
อืม
กินหยังก็บ่อ้วน เกิดมาเข้าใจเราหน่อยเราไม่ได้อยากเป็นแบบนี้เนาะ
ไม่น่าพูดเลย
เออเจ้าของน่ะกินเท่าไหร่ก็บ่อ้วนเฮาน่ะยังไม่ได้กินอยู่
อืม เออ ส่ำนี้ก็อ้วนแล้วว่าติ
เนี่ย
หนู
เกมเกมมันจะบอกว่าสงสารกูเลยให้ตัวใหญ่
อะไร
น่า
กินหมู
แล้วก็มือนะ
อืม ๆ
ใช่เหรอ ฮ่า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  มันก็เว้า
เนี่ยอันนี้คือน้องเกมเลือกมานะเนี่ยแบบไม่มีมันแบบลีน
เอามาต้ม
เกมก็ก็กลัวอยู่เหรอลูก
น่าจะสุขภาพดีเนาะ
เออเออเอามาต้ม
เบิ่งดูวันนี้เฮาเลือกมาได้สามชั้นอันนี้บ่กินจักเทื่อนี่โอ
เออ้
ยเฮาละสิจ่อย
ไม่เป็นไรฝากให้คุณเกมไปเลยนะ
เอาให้กูเก็บนะกูเก็บแล้วมา
เออ
โอเคกินสามชั้นหมู
<laughs> โอ้ คือดังกรอกแรงแท้เนาะบัดนี้
เอาสั่งมาอีกเนี่ยเปิดได้ไหม
บอ
อืมพอ
ลอง
พอหยัง
เหลือเยอะไหมล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปตักใหม่
บอ ลองก่อนหน่อยหนึ่ง
เดี๋ยวหนูไปตักใหม่
โอเค
โอเค
ผู้เฒ่ากินแต่ปลาแล้วผู้เฒ่า
รอดละ มาแล้วแปดสิบเปอร์เซ็นต์ละ
ผักบุ้งอะแล้วไปตักอีกแล้ว
มาแล้วแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
บอเมน
มันยาวจะบอกเขาร้าน
พี่
เริ่มเริ่มเริ่มช้าเริ่มช้า
ของแม่ใจร้ายตอนนั้น
ไปก่อนนะครับทุกคน
พอหน่อย อันนั้นแบบ
พี่คะ
เออถึงของ เอาเบียร์สิงนะครับ
ขออนุญาตไปก่อนนะครับทุกคน ไปแล้ว บ๊ายบายครับ
เพราะว่าเขาเป็น